ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ก็ในวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 18 เดือน 4 กันนะครับผม สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเข้ามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี 2 สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกจะเป็นหิมะตกหนักช่วง 10นาฬิกา24ถึง 11นาฬิกา24ช่วงต่อไปก็จะเป็นหมอกทึบนะครับ ช่วง 20นาฬิกา33ถึง 21นาฬิกา33เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ เราเริ่มต้นที่สภาพอากาศหมอกทึบครับผมโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ ก็มาดูกันต่อเลยนะครับผมในสภาพอากาศหิมะตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย มาดูในเขตจับระดับสูงนะครับผม ก็เริ่มต้นที่สภาพอากาศหมอกทึบนะครับโปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นเลยครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลยสำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบาย